มาดูปัญหาเรื่องของเหากันบ้างนะคะอาจจะพบมากในกลุ่มเด็กนักเรียน
ครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติที่อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี คิดค้นสูตรกำจัดเหาขึ้นมาโดยไม่ใช้สารเคมี แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ สามารถทำเองได้และที่สำคัญก็สามารถกำจัดเหาได้เห็นผลทันตาค่ะ เจ้าหน้าที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติตำบลพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีออกเก็บใบน้อยหน่าและใบสะเดาตามบ้านเรือนแล้วก็ตามข้างทางนำมาเด็ดใบเอามารวมกันอย่างละ1กำมือจากนั้นก็นำไปตำในครกให้ละเอียดค่ะนำมาผสมกับน้ำสะอาดหมักทิ้งไว้1คืนแล้วก็นำมากรองเอาแต่น้ำที่มีสีเขียวข้นจากนั้นก็บรรจุใส่กระบอกฉีดแล้วก็นำไปพ่นใส่ศีรษะเด็กๆที่พบว่ามีเหาค่ะไม่นานนักจะพบว่าเหาจะออกมาแล้วก็ตาย แต่ว่าไข่เหานั้นอาจจะยังอยู่แล้วก็บางใบยังไม่ฝ่อดังนั้นจึงต้องฉีดพ่นแบบวันเว้นวันต่อเนื่องกันประมาณ15วันเหาก็จะตายทั้งหมดแต่ว่าในการกำจัดเหานั้นต้องนำเด็กๆมากำจัดพร้อมๆกันการระบาดในกลุ่มก็จะหมดไปนะคะ นางสาวงามจิตระเนตรพยาบาลวิชาชีพชำนาญการก็บอกว่าเป็นผู้คิดค้นวิธีการทำยากำจัดเหาขึ้นมาเองค่ะผู้ปกครองก็สามารถทำเองได้ที่บ้านโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสำหรับน้ำยาที่ทำขึ้นมานั้นใช้ได้15วันแต่ว่าต้องเก็บไว้ในตู้เย็นหากเกินก็อาจจะมีกลิ่นที่ไม่เหมาะสมสำหรับการนำมาใช้ค่ะ
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่คนในพื้นที่ที่ว่ามีสิ่งของต่างๆเหล่านี้สามารถทำได้ด้วยนะฮะไม่เสียเงินนะครับแล้วก็ถือว่ามันเป็นสมุนไพรที่ใช้การได้จริงด้วยนะฮะ
ค่ะไม่มีสารเคมีก็น่าจะปลอดภัยนะคะ
ครับ